Hello everyone นะคะวันนี้นะคะคุณครูจุลรัตน์นะคะจะมาสอนในเรื่องของ giving personal information นะคะการบอกหรือการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะหรือข้อมูลส่วนบุคคลนะคะซึ่งในหน่วยนี้นะคะจะอยู่ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะที่ใช้ในการสอนนะคะนักศึกษาในระดับปวสหนึ่งนะคะอ่ะในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลในการกรอกนะคะข้อมูลส่วนตัวอันแรกเลยก็คือในเรื่องของ name นะคะชื่อนะคะอ่ะอย่างเช่นกรณีถ้าคำนำหน้าชื่อนะเป็นยศ ranks นะคะเราสามารถที่จะใส่ยศลงไปได้ แต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะคะในส่วนของ full name อันนี้คือเขาให้เราเราเนี่ยระบุใส่ทั้งชื่อและนามสกุลลงไปได้เลยนะคะส่วน first name ก็จะเป็นชื่อเต็มนะคะหรือชื่อแรกนะคะชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะมี middle name แต่เราเนี่ยไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่แค่ first name นะคะส่วน last name family name และ surname มีความหมายเดียวกันนะคะนั่นก็คือนามสกุลนะคะต่อไปนะคะไปพูดถึงในเรื่องของสถานภาพทางการสมรสนะคะ marital status นั้น สถานภาพทางการสมรสนั้นก็จะมีนะคะหลายรูปแบบด้วยกันเช่นนักเรียนบอกว่าโสด I'm single ฉันโสดนะแต่ถ้าบอกว่าฉันแต่งงานแล้ว I'm married นะคะ married ก็คือฉันแต่งงานแล้วนะคะขึ้นอยู่กับว่าสถานภาพตอนนั้นนักเรียนเป็นอย่างไรนะคะต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของการบอกเกี่ยวกับอายุนะคะถ้าครูจะบอกว่าตอนนี้ครูอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะเราก็จะบอกว่า I'm uh, twenty-six years old นะคะอายุ ยี่สิบหก ปีนะแต่ถ้าไปเจอคำถามว่า when were you born อันนี้คือเขาต้องการถามว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่นักเรียนสามารถบอกนะวันเดือนปีเกิดไปได้เลย หลักการเขียนวันเดือนปีเกิดนะคะ บางคนถามว่าครูคะหนูเอาเดือนขึ้นก่อนได้ไหมได้นะคะ จะเอาวันที่ขึ้นก่อนได้ไหมได้เหมือนกันค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะเขาถามว่า when were you born คุณเกิดเมื่อไหร่เขาบอก I was born on twenty-eight June nineteen ninety-four นะบอกฉันเกิดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ อ่ะดูตามตัวอย่างนะคะ ผู้ชายคนนี้นะเขาเจอคำถามว่า when were you born ก็บอก I was born on twenty-eight นะ June nineteen ninety-four นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักวิธีการนะคะ การบอกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวันเดือนปีเกิดนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของจำนวนสมาชิกในครอบครัวหรือจำนวนของพี่น้องนะส่วนใหญ่จะเจอคำถามว่า do you have any any brothers or sister นะคะเขาถามว่าคุณมีพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวไหม ถ้ามีเราจะบอกว่า อะไรคะ อ่า ถ้ามีเราก็จะบอกว่า yes I do แต่ถ้าไม่มีเราจะใช้คำว่า no I don't นะคะ ส่วนคำถามที่ถามว่า do you have any children นะเขาถามว่าอะไรคะ คุณมีลูกแล้วหรือยังนะ อ่า ถ้ามี เราจะตอบว่า yes I have แล้วตามด้วยจำนวนนะคะ แล้วก็บอกว่ามีลูกชายหรือลูกสาวกี่คนนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีนะคะ no I haven't นะ no I haven't ก็คือบอกว่ายังไม่มีลูกนะคะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของการถามนะ เกี่ยวกับที่มาใช่ไหมคะ อ่า ที่มาก็คือคุณมาจากไหนนะ เรามักจะเจอคำถามว่า where are you from นะ where are you from นะสมมติมาจากกรุงเทพ เราก็จะบอก I'm from Bangkok I'm from Bangkok มาจากกรุงเทพนะคะ ส่วน where do you live เป็นการถามว่าอาศัยอยู่ที่ไหน คำถามก็ทำไมคะ ความหมายใกล้เคียงกันเลยนะ อ่า live แปลว่าอาศัยใช่ไหม เช่น อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร I live in Bangkok I live in Bangkok แต่ถ้าบอกว่าฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี I live in เพชรบุรีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของการบอก hometown นะก็คือบ้านเกิดนั่นเองนะ เช่นบอก I live in เพชรบุรีอ่ะ มาดูตัวอย่างของการกรอกข้อมูลนะคะ ในแบบฟอร์มนะ personal information นะคะ อันแรกเลยนะคะ rank ก็คือในส่วนของตำแหน่ง ถ้ามีก็ใส่ได้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ในส่วนของ first name ก็คือใส่ชื่อแรก last name ก็คือใส่นามสกุลของเรานะคะ age ก็จะเป็นในส่วนของอายุนะคะ birthday ใส่ได้สองแบบนะคะ วันเดือนปีเกิดนะ แล้วแต่ว่านักเรียนจะสะดวกใส่แบบไหนนะ marital status นะคะ ถ้าโสดเราจะใช้คำว่า single โสด แต่ถ้าแต่งงานแล้วนะ married นะคะ married นะ children อ่า ให้ใส่เป็นจำนวนของบุตรนะ ถ้าเรามีนะคะ brother or sister คือใส่จำนวนของพี่น้องนะ พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว ถ้าเรามี hometown นั้นให้ใส่เป็นบ้านเกิดนะคะ อ่า บ้านเกิดของเรา ส่วน current address ก็จะเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะคะ อ่า occupation นั้นก็คือในส่วนของอาชีพก็ให้ระบุไปว่าตอนนี้ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะของเพื่อนๆนะคะ ที่เขาทำไว้นำเสนอในเรื่องของ my favorite famous person นะคะ ซึ่งจะเป็นการบอกข้อมูลส่วนบุคคลนะคะของคนอื่นนะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้รับชมนะคะ ลองรับชมได้เลยค่ะ
Hello everyone, my name is Sinya Suksi. My number is twenty. The topic my presentation today is my favorite famous person. First person name Kim Tae-yong. Occupation singer and songwriter. Date of birth December thirtieth, nineteen ninety-five. Birthplace Daegu, South Korea. Why I choose him? Because him very charming and sing well too. And him light brown hair, look really good.
Him came with his bright purple pants. Second person name I U. Occupation actress. Date of birth May sixteenth nineteen ninety-three. Birthplace Seoul, South Korea. Why I choose her? Because her cute and sing very well, and her was wearing a white dress which was so cute. Third person name Jennie Kim. Occupation singer. Date of birth January sixteenth nineteen ninety-six. Birthplace Seoul, South Korea. Why I choose her? Because her cute has lots of cheek, good singing, good rap too. Her has small eye, but two eyes are sharp, very charming. Four person name Lee Jong Suk. Occupation actor. Date of birth September fourteenth nineteen eighty-nine. Birthplace Gyeonggi, South Korea. Why I choose him? Because him is handsome and acting very well, and him was wearing a green jacket, look very good.
Good morning, everyone. My name is Patramon Klatbanhuai. My number is seventeen. The topic of my presentation today is my favorite famous person. My first favorite famous person is John Christopher Depp the Second. He is actor. His date of birth is June ninth, nineteen sixty-three. His birthplace is Kentucky, America. Why I choose him? Because I like his skill of acting. What does he look like? He has got black beard and black mustache. He has tattoos. He is wearing a striped black and white t-shirt and a gray jeans. He is wearing a lot of necklaces. The second favorite famous person is Adice Miller. He is model. His date of birth is February twenty-fifth, nineteen ninety-seven. His birthplace is Oxford, England. Why I choose him? Because I like his body and face is very sexy. It looks good and very cool. What does he look like? He has got six pack. He has got a skinhead hairstyle. He is wearing a silver necklace and white sneakers of Nike. He is wearing a black t-shirt and black shorts.
My third favorite famous person is Doja Cat. She is rapper. Her date of birth is October twenty-first, nineteen ninety-five. Her birthplace is California, America. Why I choose her? Because I like her style and music. What does she look like? She is medium high and medium weight. She has got short black hair. He is wearing a pink jacket and a pink skirt. She is wearing a pink necklace and pink earrings. And the last, my favorite famous person is Pony Park Hye-min. She is makeup artist. Her date of birth is January twenty-second, nineteen eighty-nine. Her birthplace is South Korea. Why I choose her? Because I like her skill of makeup and her cuteness. What does she look like? She is slender. She has big eyes and a pointed nose. She is wearing a light brown contact lens. She is wearing earrings and a purple shirt. Thank you for listening my presentation today.